ส้นสีเหลืองเหลืองข้างบนคือยอดรวมของติดเชื้อโควิดทุกสายพันธุ์ นะทุกสายพันธุ์เส้นสีแดงแดงเฉพาะแดงคือเฉพาะโอมิครอนนะครับ
ครับ
ลองดูพี่โอตั้งแต่22ธันวาเนี่ย104 คนนะโอมิครอนไต่มาเรื่อยๆไต่มาเข้าหลักพันตอนวันที่30ธันวาเข้าหลักพันแล้วนะ1,145โอ้โหน่ากลัวแล้วขึ้นมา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 นี่
104 ครับ
1,700 วันที่2มกรา 2,000วันที่ 3วันที่4
ตอนนี้ล่ะพี่วี
2,003 วันนี้ตัวเลขยังไม่บอกมาแต่ยอดรวมเนี่ยเห็นยังยอดรวมเนี่ย 5,775 แล้วนายกรัฐมนตรีขอประชาชนอย่าตระหนก อย่าตรงตระหนักแต่อย่าตระหนกนะครับพร้อมกำชับทุกฝ่ายเตรียมพร้อมรับมือการระบาดโควิดและโอมิครอนอย่างเข้มข้น
ครับ
ประชาชนให้ไปรับวัคซีนบูสเตอร์เข็ม3ตอนนี้เปิดทั่วไปนะ
ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านคุณเลยล่ะ
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนอกจากนี้สั่งให้หน่วยงานสาธารณสุขเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการแพร่ระบาดของโอมิครอนวันนี้มีการประกาศเตือนภัยโควิดนะครับขั้นระดับ 4ครับ
ครับ และจะมีการนำเสนอทั้งหมดในมาตรการเข้าไปให้ศบคเป็นคนพิจารณากัน
ครับ
ในวันที่ 7 มกราคมนี้
ก็ในวันพรุ่งนี้ไง
ว่าจะเอายังไง
ถูกต้องถูกต้อง
ที่ทุกคนหวั่นไหวจากมาตรการ 4 เพราะอะไรครับมาดูนี่คือสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดในประเทศไทยวันที่ 6 มกราคม
ยอดรวมตั้งแต่เรามีติดเชื้อโควิดมาจนถึง 6 มกราโอ้โห2 ปีกว่าๆแล้วนะ 2,245,250 คนแล้วครับติดเชื้อสะสมเสียชีวิตสะสม 21,780 โอ้โห 20,000 คนแล้วเหรอเนี่ย
เราสูญเสียไป 21,000 คน
ครับเพราะฉะนั้นการยกระดับที่บอกประกาศยกระดับขั้น 4 นั้น
ครับ
หัวใจหลักๆมีอยู่ 3 อย่างแนวโน้มที่จะประกาศพรุ่งนี้ในศบค
1
ปิดสถานที่เสี่ยงไม่ได้ปิดทั้งหมดเชื่อว่าไม่ล็อกดาวน์แล้วครับครั้งนี้เขาจะเดินหน้าไม่ล็อกดาวน์ก็จะเน้นให้เศรษฐกิจเดินไปด้วยแต่ จุดไหนเสี่ยงเนี่ย ปิดครับปิดล็อกเลยครับ
ปัง เขาบอกว่ามีเอกสารหลุดจากการพูดคุยกันในที่ประชุมของกระทรวงสาธารณสุขโดยปลัดกระทรวง
ครับ
บอกว่ามาตรการหลังจากนี้ไปยืนยันได้ว่าจะไม่มีการล็อกดาวน์เต็มพื้นที่แต่จะมีการล็อกดาวน์เฉพาะบางส่วนเท่านั้น
ปิดสถานที่เสี่ยงเพราะสถานที่อะไรที่เสี่ยงที่พูดก่อนหน้านี้เช่นอะไรนะร้านอาหารกึ่งผับนี่สุ่มเสี่ยงมากที่จะโดนพรุ่งนี้ต้องลุ้นกันอันที่สองการเดินทางที่แบบฟรี
ร้านอาหารกึ่งผับ ครับ
free flow เนี่ย สะดวกสบายเนี่ยอาจจะไม่ใช่แล้วครับขั้น4เนี่ย
อาจจะทะลุไปถึง
จะชะลอการเดิ
ชะลอการเดินทางหรือห้ามเดินทางออกนอกประเทศเฉพาะในส่วนของบางกลุ่ม
นทาง บาง ขั้น4มันต้องชะลอการเดินทางอันที่อีกด้านหนึ่งก็คือจำกัดการรวมกลุ่มนี่ไงเพราะการรวมกลุ่มเช่นเมื่อก่อนว่ารวมกลุ่มได้กี่ร้อยคนกี่50คนเนี่ยเพราะตรงนี้ขั้น4อาจจะมีตัวเลขใหม่ๆขึ้นมาการจำกัดการรวมกลุ่ม
ศบคจะพิจารณากันในจุดเหล่านี้แหละครับที่จะยกระดับในมาตรการการควบคุมทำไมครับ
นี่ระดับต่างๆพี่โอ
ทำไมเพราะถึงตอนนี้ต้องบอกว่าระดับ 4 เนี่ย งดรับประทานอาหารร่วมกัน
เพราะระดับหนึ่งนี่คือในไปสถานที่เสี่ยงเนี่ยใช้บริการได้ทุกแห่งพอระดับ4ปั๊บเนี่ยงดไปทานอาหารร่วมกันดื่มสุราในร้านนี่ไง
ใช่ใช่
มันบอกอยู่แล้วระดับ4คืออะไรเนี่ยคือมันดื่มสุราในร้านเนี่ยอาจจะถูก
แล้วใช้ได้กับทุกคนด้วยนะ
เล่นงาน ถูกงดเข้าสถานที่เสี่ยงทุกประเภทนะ
ใช่
ก็นี่ร่วมกิจกรรมที่มีคนจำนวนมากเนี่ยนะระดับ4เนี่ยเลี่ยงใกล้ชิดผู้อื่นนอกบ้าน นอกบ้านห้ามใกล้ชิดนะพี่โอนะ
ใช่
ใกล้ชิดเฉพาะในบ้านพอนะระดับ4อ่ะ
ใช่
งดรวมกิจกรรมกลุ่ม
ครับ
เดินทางข้ามพื้นที่ข้ามจังหวัดเมื่อกี้เราบอกแล้ว
งด
งดโดยสารขนส่งนี่ระดับ 4นี่น่ากลัว่ตรงนี้
นี จะควบคุมอยู่ตรงนั้นครับ
รถโดยสารสาธารณะทุกประเภทเนี่ยไอเนี้ยน่าวิตก เดินทางเข้าออกประเทศระดับหนึ่งได้ทั่วไปได้ปกติพอระดับ4งดไปต่างประเทศเข้าประเทศต้องกักตัว
เห็นไหมครับมาตรการจะรุนแรงขึ้นแต่จำกัดเฉพาะพื้นที่ครับ มีการประเมินโดยคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์
ครับ
อธิบดีกรมควบคุมโรคครับ ท่านบอกว่ายังไงสัญญาณส่งผ่านออกมาดังๆให้พิจารณากัน
ครับ
ถ้าดูในภาพรวมเส้นกราฟที่เคยทำนายไว้นั่นแหละ
<laughs>
ค่อนข้างขึ้นเร็วมาก
เอาอะไร
และถ้าไม่มีมาตรการหรือความร่วมมือของประชาชนจะทำให้เรามีติดเชื้อเกิน 10,000 ราย ต่อวันในเร็วๆนี้
ครับ
แต่ผู้เสียชีวิตลดลงและโอมิครอนเนี่ยถึงแม้ไม่รุนแรงแต่หากยังติดเชื้อในกลุ่มเสี่ยงก็มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้
ครับ
แล้วไอ้กราฟที่เขาว่าเนี่ยเป็นกราฟอะไร มาดูนี่คือการประเมินของกระทรวงสาธารณสุขครับ ประเมินฉากทัศน์พี่วีบอกว่าจะหนักสุดเดือนวันที่เท่าไหร่
นี่ไง คือตอนนี้มันยังอยู่แบบนี้เห็นยังเนี่ยเส้นเนี้ยขึ้นแล้วเนี่ยตัวเลขจริงคือสีน้ำเงินเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วเห็นยังฮะแต่ประมาณเนี่ยกุมภาเนี่ยเอาสูงตรงนี้กัน
ครับ ครับ
วันที่28กุมภาตั้งแต่20 ถึง28กุมภาเนี่ยจะขึ้นสูงคือเราไม่มีมาตรการอะไรเลยแต่ถ้าเรามีมาตรการอย่างที่คุณหมอว่าเมื่อกี้จะอยู่เส้นนี้ประมาณเส้นนี้ก็โดยเฉลี่ย
โอ้โห ครับ ก็ตักประมาณ 15,000
เกินหมื่นเกินหมื่นถึง 15,000แล้วแต่มาตรการเราเข้มงวดแค่ไหนแต่ถ้ามาตรการเราเข้มงวดเราจะอยู่ประมาณนี้
ครับ แสดงว่าโอกาสที่จะยกตัวตั้งแต่วันที่
นี่ไง
17 24 31เนี่ยจะปึ้งปึ้งปึ้งขึ้นไปอีก
นี่ 17 24 31จะขึ้นเลย จะขึ้นมากขึ้นน้อยพี่โอก็มันอยู่ที่ว่ามาตรการ ตอนนี้ไอ้หน่วยงานของรัฐอยากเห็นเส้นสีเขียวอยู่ประมาณ
นี่
10,000 คนต่อวัน
ครับ
ก็ต้องเข้มงวดนะแต่ถ้ากลางๆระดับนี้
ถึงตอนนี้ปัญหาหนึ่งจากการเดินทางไปสังสรรค์ในปีใหม่และกลับมาเมืองไทยตอนนี้ทุกคนวิตกเพราะจำนวนผู้ติดเชื้อมากขึ้น คุณธนากรวังบุญคงชนะ
โฆษก
ซึ่งเป็นโฆษกนายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไงพี่วี
นายกรัฐมนตรีขอประชาชนอย่าตระหนก อย่าตรงตระหนักแต่อย่าตระหนกนะครับพร้อมกำชับทุกฝ่ายเตรียมพร้อมรับมือการระบาดโควิดและโอมิครอนอย่างเข้มข้น
ครับ
ประชาชนให้ไปรับวัคซีนบูสเตอร์เข็ม3ตอนนี้เปิดทั่วไปนะ
ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านคุณเลยล่ะ
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนอกจากนี้สั่งให้หน่วยงานสาธารณสุขเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการแพร่ระบาดของโอมิครอน
ทำไมถึงต้องเตรียมครับ
ครับ
มาดูนี่คือพื้นที่หนึ่งสถานพยาบาลแห่งหนึ่ง
ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ชลบุรีครับบางละมุง เป็นพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงและว่ากันว่ามีการแพร่ระบาดรวดเร็วมากไปดูกัน
นี่ครับนี่เหรอ
นี่มีการส่งมาจากพัทยาครับ
โอ้ นี่ภาพวันนี้เหรอ
นี่ภาพครับเมื่อวันที่4
ไม่ใช่ภาพเมื่อไอ้ครั้งก่อนๆนะ
เขาบอกว่าภาพวันที่4ยืนยันกับผม
อ๋อ
บอกว่าคนเข้าคิวกันไป ขอติดเชื้อต้องขอตรวจเข้ารับรักษาพยาบาลคุณดูคิวดิ
เพราะตอนนี้ที่เขาบอกตัวเลข 3-4 พัน 5,000 อ่ะมันใช่ตัวเลขที่นั่นเปล่าเพราะตอนนี้เตียงหลายที่ต้องแบบโทรมาขอเตียงกันหมดเลย
ใช่ ถึงตอนนี้ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงแล้ว
ครับ
นั่นคือสถานพยาบาลของเอกชนหลายแห่งครับเตียงเต็มครับ
อือฮึ
ต้องจัด hospitel และส่วนหนึ่งที่เราพูดคุยกันอยู่ก่อนหน้านี้คือรัฐบาลประกาศว่าหลังจากนี้ไปจะยึดแนวนโยบาย ใช้วิธีการรักษาตัวอยู่ที่บ้าน Home Isolation แต่ปัญหา Home Isolation ยังติดขัดอยู่พี่วีเจอจ่ายจบ
ต้องระบบการสื่อสาร ครับ
ประกันไม่จ่ายถ้ารักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ครับ
ไอ้นี่ก็ยังเป็นปัญหาอีกเพราะฉะนั้นอันตรายระดับ 4 ของโอมิครอน กำลังคุกคามคนไทยทั้งประเทศครับ